สวัสดีครับ ผมสวน RC นะครับ วันนี้นะครับผมเอารถไถฟอร์ดนะครับ มาดันกบทางนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดูทางที่ฝนตกแล้วนะครับ ถนนขาดเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับ นี่ครับ ทรุดหมดเลยนะครับ ถนนทรุดเลยครับ เดี๋ยวเราต้องทำการถมถนนใหม่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรารอรถสิบล้อมาแป๊บนะครับ เอาละครับรถนี้เราไปแล้วนะครับ คันแรกไปแล้วครับคันแรกไปแล้วคันที่สองครับคันที่สองไปเลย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  เอาละครับกลับลำก่อนครับกลับลำก่อนครับ ระวังนะครับระวังนะครับ ระวังติดกันชนนะครับโอ้ระวังบอกแล้วครับระวังครับระวังครับ ระวังครับระวังครับระวังติดครับระวังติดครับ ถอยใหม่ครับถอยใหม่ เมื่อกี้ไม่พอครับต้องขยับรถไถนะครับ เอาละครับค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆไป รถมันยาวนะครับกลับยากครับ ถอยเข้าไปเลยถอยเข้าไปเลย เบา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 ระวังครับระวังครับระวังครับผ้าใบครับผ้าใบ ติดยางผ้าใบครับ เดี๋ยวเราดูข้างหลังครับแป๊บนะครับ เอาละครับถอยมาครับถอยมาครับระวังด้วยนะครับ ค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆครับ พอพอครับพอครับไปได้ไหมครับเดินหน้าก่อนครับเดินหน้าก่อนครับเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน ถอยหลังอีกทีครับถอยหลังถอยหลังค่อยๆถอยครับ เดี๋ยวครับติดผ้ายางครับติดผ้ายางเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับถอยหลังไว้ พอพอพอเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ เดินหน้าหน่อยครับ เดี๋ยวติดผ้ายางครับอ้าวถอยหลังถอยเลยถอยเลย โอ้พอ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  ดำเลยครับดำเลย เดินหน้าไปนิดครับเดินหน้าไปนิดครับ อีกครับอีกครับ อีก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 นิดนึงพอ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 ดำเลยดำเลย โอ้โห ลั่นเลยครับเพราะว่ามันดำเอียงด้วยนะครับอันตรายครับแบบนี้ครับ ไปแล้วครับคันแรกครับ เดี๋ยวคันต่อไปเข้ามาเลย เดี๋ยวดันเที่ยวแรกกันครับ ค่อยๆดันครับค่อยๆดัน โอ้โหรถไถยังติดครับ รถไถก็ติดครับ เอาละครับพอครับเดี๋ยวบันดาลเที่ยวก่อนครับให้แน่นก่อนครับมาแล้วครับ10 ล้ออีกคันของเรามาแล้วครับ กลับลำครับกลับลำครับ โอ้คันนี้ แรงนะครับก็แรงใช้ได้ครับ ถอยไปเลยถอยหลังไปเลยถอยหลังไปเลย ค่อยๆกลับครับค่อยๆกลับครับ ยาวเลยยาวเลยโอ้ยล้อพลิกครับล้อพลิกครับแป๊บนึงครับยางแตกไปแล้วครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราใส่ยางแป๊บนะครับระวังครับอย่าพลิกล้อครับขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปก่อนเอาแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆถอยไปก่อนครับค่อยๆถอยไปก่อนครับระวังด้วยนะครับ ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว โอ้พอครับพอครับพอเดี๋ยวนะครับไปดูข้างหลังก่อนครับแป๊บนึงครับ ไปครับเราไปดูข้างหลังครับ เอาถอยไปเลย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  ยาวเลยยาวเลยยาวเลย โอ้จะคว่ำครับเดินหน้าหน่อยครับเดินหน้าหน่อยครับ เดินหน้าหน่อยครับพอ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 เดินไปอีกครับเดินไปอีกครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ดำเลยครับดำเลย มาแล้วครับเที่ยวที่3นะครับ วันนี้เราจะใช้ดินดำยางมะตอยนะครับ อัดทำถนนลาดยางเลยครับ ระวังครับระวังครับระวังครับระวังข้างหน้าด้วยนะครับ ถอยเลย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  อีกหน่อยอีกหน่อยหน่อยพอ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 เดี๋ยวอีกนิดครับเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนะครับ ระวังผ้ายางครับ โอเค โอเคโอเคครับ เดี๋ยวเดินหน้าหน่อยดีกว่าครับ พอพอพอดำเลยครับดำเลย โอ้โหเดี๋ยวไปดูนะครับ พอครับแล้วลาดเลยครับกระชากเดินหน้าเลยครับ เอาละครับ เอาละครับค่อยๆดันนะครับระวังด้วยครับ โอ้โห โอ้โหครับ โอ้โห จมแล้วครับ <laughs> จมดินแล้วครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวเอารถสิบล้อมาดึงดีกว่าครับ มันดินมันไม่แน่นนะครับตรงนี้นะครับมันเป็นหล่มเดิมอยู่นะครับเห็นไหมครับ เดินหน้าได้ไหมครับโอ้ถอยหลังก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราดึงดีกว่าครับแป๊บนะครับเอาละครับถอยมาครับถอยมาครับระวังด้วยนะครับจะติดอีกคันนึงเปล่าครับ โอ้ติดแล้วครับ แถลบครับแถลบครับ เอาละครับผูกเชือกแป๊บนะครับ เราผูกเชือกก่อนครับ เราต้องดึงขึ้นนะครับเดี๋ยวรู้ครับ เอาแล้ว นะครับ เอาละครับเริ่มเลยครับเริ่มเลย นะครับ โอ้โหระวังครับระวังครับเดินหน้าครับ โอ้ยไม่ขึ้นครับ อ๋อโอเคโอเคครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอ้ย ยังติดอยู่ครับ ดินมันเปียกครับ เดี๋ยวครับเรากลับลำ8x8 แป๊บนะครับเริ่มดึงเลย เอาละครับขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวแกะเชือกนะครับเดี๋ยวทำการดันใหม่อีกทีครับแต่ทีนี้นะครับเราจะดันริมๆนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตรงกลางใส่จะดันไม่ได้นะครับต้องปล่อยให้แห้งก่อนครับ เราค่อยดันใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะใช้10 ล้อย่ำก่อนนะครับให้ดินค่อนข้างแน่นๆก่อนนะครับอาจจะดันได้นะครับเดี๋ยวเราถอยเข้าไปก่อนครับ ดินมันฟูครับก็เลยดันติดยากครับระวังผ้าใบด้วยครับผ้ายางครับ ถอยเลยถอยเลยถอยเลย นะครับย่ำให้แน่นนะครับ ติดล้อติดไหมครับไม่ติดล้อเราไม่ติดอยู่แล้วครับ คันนี้เป็นขับ8นะครับก็เลยจะไม่ติดครับ ดันง่ายขึ้นครับ โอ้โหระวังหินด้วยครับ ต้องดันกกหลุมตรงนี้นะครับลึกมากครับ เราต้องทำทางใหม่หมดทั้งเส้นนะครับ ดันง่ายขึ้นครับ โอ้โหลงหลุมอีกแล้วครับ นั่นนะครับกระชากขึ้นไปเลย กระชากขึ้นไปเลยกระชากขึ้นไปเลย กระชากขึ้นไปเลยกระชากขึ้นไปเลย เดินหน้าก่อนครับเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน กระชากขึ้นไปเลยครับ ค่อยๆครับไปเลยไปเลย โอ้ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ กระชากอีกทีครับ โอ้โหใช้เพลาเดียวด้วยครับ โอ้โหครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้สรุปไม่ได้เลยครับตรงนี้ครับ ต้องระวังครับชายๆเข้าไม่ได้ครับ ต้องย่ำให้แน่นก่อนครับเราจะได้ดันทีละน้อยครับ ระวังครับระวังครับระวัง ดันให้แน่นก่อนครับแล้วค่อยๆขึ้นครับ นั่นนะครับ แล้วครับเริ่มดันเป็นแล้วครับ ต้องดันทีละน้อยครับ เพราะว่าดินมันไม่แน่นครับ เดี๋ยวตรงนี้ระวังครับระวังเดี๋ยวนี้ นี่ครับเดี๋ยวเราระวังอีกทีนะครับ นั่นนะครับแน่นแล้วครับเริ่มแน่นแล้วครับ ดันต่อได้แล้วครับ ผานกดเลยครับผานกดเลยนั่นแหละครับ นั่นแหละครับแน่นครับ ได้เข้าได้ครับ นั่นครับกดให้แน่นเลยครับ ดันเข้ามาครับเริ่มแน่นครับ เริ่มแน่นแล้วครับเริ่มแน่นแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวเรา ดันไปเรื่อยๆก่อนครับเดี๋ยวรอ10 ล้อมานะครับก็จะถมตลอดทางไปนะครับเห็นไหมครับลองดูทางนี้ครับที่สุดนะครับ สุดเยอะมากครับ ก็จะถมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดันได้ดีครับดันไปเรื่อยๆครับ